สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ เอฟ ซี ร้านมณีแทรกเตอร์ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับที่ติดตามช่องมณีแทรกเตอร์อยู่เด้อครับเมื่อวานนี่ว่าสิมารีวิวก็บ่ได้มารีวิวให้เบิ่งครับย้อนว่าฝนตกนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ครับปอกแปกปอกแปกอยู่ อันสวัสดีครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันพระเนาะครับ กับมื้ออื่นเข้าพรรษาครับผม มื้อนี้วันที่ช่วงบ่ายๆครับบ่ายโมง ของวันที่ หนึ่งสิงหาครับผมมื้อนี้ก็มารีวิวรถไถ L สองแปดศูนย์แปด นะครับผม ก็ เดี๋ยวสิพายางมาเบิ่งรอบๆนะครับพาเดินดูรอบๆเนาะสำหรับ เอฟ ซี ทางใต้ภาคใต้นะครับที่ติดตามอยู่ ครับไอ้ ยางหน้านี่แอดให้อยู่ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม แล้วก็ เอ่อ ส่วนสี่ล้อนะครับแอดทางร้านทำให้ใหม่เนาะแล้วก็เปลี่ยนสตัดนะครับเปลี่ยนสตัดทั้งหมดเลยครับสองข้างครับ ก็ยางหน้าเป็นโอตานิครับ ใหม่ๆครับผมก็อยู่ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคานหน้าเนี่ยเป็นของตาช้างนะครับ คานหน้าเนี่ยเป็นของเดิมของตาช้างเลยครับ เอฟ ดี หนึ่งหกศูนย์ ดี นะครับเป็นของ kubota ครับ ก็บูชสลักคานก็ถือว่ายังแน่นอยู่นะครับเดี๋ยวลองเขย่าให้ดูครับ อ่า ยังแน่นอยู่ครับ ล้อหลังก็เป็นยางโอตานิครับดอกก็ให้อยู่ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเปลี่ยนสตัดล้อให้ใหม่นะครับ ครับ ตัวนี้มาพร้อมผานจริงๆมันมาผานบุกเบิกนะครับแต่ทาง ทางร้านคงให้ไปไม่ได้ครับเพราะว่าผานบุกเบิกมันสภาพโทรมมากครับ แล้วก็มีตัวลากมาให้ครับ ตัวลากมาให้ก็แถมไปให้แอดก็เลยเอาผานหกมามาใส่ให้ครับผานหกใบตัวนี้ก็อาจจะ เหลือไม่เต็มเนาะใบอาจจะเหลือไม่เต็มเดี๋ยวเดินพาเดินดูรอบๆท้ายแห้งๆนะครับท้ายแห้งๆ ท้ายไอตัวล้อนะครับติด spacer มานะครับขยายฐานล้อแล้วก็ใส่ยางเบอร์เบอร์ยี่เอ่อสิบสองจุดสี่ยี่สี่นะครับตัวรถมันจะทำให้มิติตัวรถสูงพอๆกับไอ สูงเท่ากับ L สามสี่ เลยครับแต่จริงๆเขาคือ L สองแปด นะฮะ กระบอกสูบเท่ากันครับ ลูกสูบเท่ากันต่างกันที่ปั๊มและหัวฉีดนะครับผม ตัวผานหลังให้เป็นผานหกเนาะเพราะว่าผานเดิมอ่ะ มันเป็นผานบุกเบิกนะสภาพมันโทรมมากนะครับถ้าจะให้ไปผมก็อายที่จะให้ครับก็ หรืออยากจะได้ก็ก็ให้ได้นะผานบุกเบิกครับไม่ แต่มันต้องไปทำอีกเยอะนะครับพวกลูกปงลูกปืนพวกไอ้ ที่จับโอ้ขนาดรีวิวอยู่ยังฝนตกเลยครับ เอฟ ซี ครับ สงสัย ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจครับ อ่ะ มาดูล้อหลังขวาครับ ล้อหลังขวาก็ให้อยู่ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นยางโอตานิยางเดิมนะครับ ทำสีกระทะล้อให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนสตั๊ดให้ใหม่นะครับ ไม่ได้ทำสีสตั๊ดนะฮะ เปลี่ยนให้ใหม่เลยครับ อันละแพงอยู่นะครับ อันละเกือบร้อยครับ ล้อหน้าก็ทำสีให้ใหม่นะครับผม เปลี่ยนสตั๊ดให้ใหม่ โดยรวมคือถ้าดูภายนอกอ่ะรถ ก็ถือว่า โอ้โห ฝนตกแรงกว่าเดิมอีก เอฟ ซี รถสวยนะครับ เดิมๆเข้าเลยฮะ เดี๋ยวแอดจะพาดูอย่างอื่นด้วย รถคันนี้เครื่องดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดี นี่ control ก็ถือว่าแห้งๆนะฮะ ไม่ซึม อันนี้คือฝาไฮ ฝาไฮก็แห้งๆนะครับ ท่อนเกียร์ครับ ท่อนเกียร์ยังไม่เคยเปิดนะฮะ แต่ฝาเกียร์ ฝาเกียร์นี่ทางร้านเปิดนะครับ เนื่องจาก เอ่อ เช็คปริมาณน้ำมันแล้วก็ดูปลายเกียร์ครับ กลัวว่ามันจะสึกนะฮะ จริงๆคันเกียร์ของเรามีเปลี่ยนนะครับ ที่ร้านมีของแอดมีเลยครับ ชั่วโมงรถก็อยู่ สามพันเก้าร้อย ชั่วโมงครับ ชั่วโมงแท้นะฮะ ไม่ไม่ขาด ตอนนี้แอดก็ขออนุญาตขึ้นมานั่งข้างบนนะฮะ ฝนตกครับ ก็รีวิวสองวัน ฝนตกสองวันครับ อาจจะเป็นคนบาปก็ได้ รถเครื่องดีมากครับผม เขาติดท่อยกสูงขึ้นมาครับ นี่เดี๋ยวจะลองขับให้ดูเนาะ จริงๆมาตรฐานเราเราต้องเปิดให้ดูเครื่องยนต์ก่อน อะดูจากตัวล่างก่อนก็ได้ครับ ถ้าเกิดเครื่องยนต์หลวมนะครับ ไอมันจะระบายออกรูช่องเติมน้ำมันเครื่องนะหรือว่าเกจวัดน้ำมันครับ อ่าแต่มีบางเจ้านะฮะ หัวใสกันนั่นเองครับ อุดช่องข้างล่างครับ ไม่ก็ตัดเกจวัดน้ำมัน อันนี้อย่าไปทำนะครับ ไม่มีไอนะครับผม สายพานจะเสื่อมสภาพนะครับ ดูจากการแกว่งแล้วน้ำไม่ดันนะครับผม เปลี่ยนหม้อพักน้ำให้ใหม่นะครับ เครื่องยนต์ในฝายังแห้งๆเดิมๆนะครับผม เครื่องเดิมไม่เคยแกะ มาเดี๋ยวลองฟังเสียงกันนะครับรถจะเยอะหน่อยเนาะเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดครับ เกียร์สามวิ่งบนท้องถนนปกติท้องถนน เกียร์สามถือว่าไม่ดังนะครับ ในเกียร์สี่ อ๋ออย่างนี้เงียบครับ มีวิ่งวิ่งบนถนนมันจะมันจะดังเสียงมันจะดังกว่าปกตินะครับ แต่ถือว่าอันนี้เกียร์สี่ถือว่าเงียบนะครับ เดี๋ยวจะลองดันให้ดูนะครับ มันไม่ค่อยเห็นเนาะเพราะหน้าไม่ค่อยดิ้นนะครับ รถดินก็ถือว่ากองใหญ่นะเดี๋ยวผมจะลอง ไปด้านซ้ายดูจะดูว่าเพลาหน้ามัน อ่าเดี๋ยวดูกันเลยนะครับ ไม่ชัดนะฮะ เดี๋ยวลองกดดูครับ ถ้าเพลาหน้ามันทำงานล้อมันจะหมุนนะครับ อันนี้ผมยกใบมีดขึ้นนะครับ เพลาหน้าทำงานทั้งคู่นะครับ ล้อมันล้อมันลอยนะฮะเนี่ยล้อไม่โดนพื้นนะครับ กำลังกำลังดันก็ถือว่าดีอยู่ เพราะว่าขนาดขับมือเดียวนะครับเนี่ย สามถอย ดูรอยดันนะ สามถอยก็โอเคครับไม่ดัง สี่ถอยครับ สี่ถอยก็เงียบ ก็ถือว่าผ่านนะครับผมรถคันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับผม หางนี่นะฮะแถมตัวลากให้ด้วยนะครับ โอเค ตัวรถก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยถือว่าดีเลยนะครับ เพราะว่า สตาร์ทนี่คือติด สตาร์ทคือติดเลยครับ รถ แอล สองแปดศูนย์แปด นะครับ ถ้า ปกติถ้าเกิดแบบว่าเรา เปลี่ยนสติกเกอร์ข้างรถนะครับ เป็นสามสี่เนี่ยคือดูไม่ออกเลย ต้องดูที่โมเดลของเครื่องนะครับ ถ้าเป็น โมเดลเอ่อเลขเครื่อง ดี หนึ่งเจ็ดศูนย์สาม ครับ มันจะเป็น สามสี่ศูนย์แปด นะครับ แต่ถ้าเป็นโมเดลเอ่อ ดี หนึ่งสี่ศูนย์สาม ครับ จะเป็น แอล สองแปด นะครับ ต่างกันที่ระบบ ปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็หัวฉีดครับ หัวฉีดมันคนละเบอร์ แค่นั้นนะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ครับ ตอนแรกแอดตั้งไว้แสนห้าหมื่นเก้าพันนะครับ ใบมีดหน้ากับผานหลังนะฮะ เดี๋ยวลงมาให้ดูเต็มตัว ฝนมันตกนะครับ อ่ะ ใบมีดหน้ากับผานหลังเนาะ เป็นผานหกนะครับ แล้วก็ให้ตัวลากด้วย สิ่งที่แอดจะแถมก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรอง เปลี่ยนกรองไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็ ไฟท้าย ไฟท้ายมันติดอยู่นะ แต่ แต่มันแตกครับ เดี๋ยวผมแถมไฟท้ายให้คู่หนึ่งนะครับ สปอตไลท์ติดนะฮะ สปอตไลท์ยังติดอยู่ครับ ท้ายก็ถือว่าแห้งๆนะฮะ อย่างนี้ถือว่า ถือว่าท้ายสวยครับ นะฮะ สปอตไลท์ติดนะครับ รถมันก็ได้เดิมนะครับ สีเดิมอะไรเดิมนะครับ ยางแป้นเบรกแป้นคลัตช์ยังอยู่ครับ ก็จะให้ตัวรถใบมีดหน้าแล้วก็ผานหกนะครับ สำหรับเกษตรกรนะครับ หรือว่าชาวไร่ชาวสวนที่อยากเอารถไปใช้งานนะ ไม่ว่าจะเป็นตัดยงตัดหญ้าหรือว่าตามงานเล็กน้อยในครอบครัวนะครับ รถคันนี้ก็ถือว่าโอเคฮะ เดี๋ยวแอดเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เด็กน่าจะเปลี่ยนแล้วครับ น่าจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวแอดจะเปลี่ยนกรองโซล่านะครับ กรองไฮดรอลิก แถมนะครับ แล้วก็ไฟท้าย คู่หนึ่งครับผม ราคาที่แอดตั้งไว้วันก่อนที่มารีวิวก็ตั้งไว้อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันครับ ช่วงวันหยุดนะครับ เอาเป็นว่าวันก่อนที่แอดมารีวิวไอ บี ยี่สิบสี่ครับ บี ยี่สิบสี่ก็ไปแล้ว ลูกค้าโอนเงินมาเลยครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ทางลูกค้าทาง ลพบุรีนะครับ ทาง เสี่ยใหญ่นะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ไร่ข้าวโพด ไร่ข้าวโพดกับไร่มันนะครับ รอนัดวันส่งนะครับ ส่วนคันนี้ หนึ่งแสน เอ่อมีทะเบียนนะครับหนึ่งทะเบียนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับ ชุดโอนครบหนึ่งแสน ห้าหมื่นเก้าพันครับ ช่วงวันหยุดก็ ราคาพิเศษครับ ลดให้เหลือหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันครับหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ใบมีดหน้าตาช้างผานหลังเป็นผานหกนะครับ จานอาจจะเหลือไม่เต็มยี่สิบสองแต่ก็คือมันก็เหมาะกับรถมันขนาดไซส์ยี่สิบแปดแรงนะครับ แต่ตอนนี้มันใส่ยางยางไซส์สามสี่นะฮะหรือว่าสิบสองจุดสี่ยี่สิบสี่แล้วก็เจ็ดเอ่อแล้วก็แปดสิบหกครับ มันจะเป็นยางไซส์ใหญ่ ตัวมันก็เลยดูใหญ่เหมือนสามสี่ครับแต่จริงๆเขาคือยี่สิบแปดนะครับ ก็ราคาพิเศษครับหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันครับหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันช่วงโปรวันหยุดเนาะใครอยากได้ครับ เอ่อเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ แล้วก็มีราคาบอกครับรถอยู่ป่าติ้วยโสธรครับ มาดูได้เลยครับ ช่วงนี้ช่วงวันหยุดครับรถเยอะก็ขอให้ เอฟ ซี หรือว่าเอ่อ ท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามช่องอยู่ก็ขอให้ทำบุญนะครับ อยู่กับทางครอบครัว แล้วก็ขอให้ได้บุญได้กุศลกันเยอะๆนะครับ ปีไอ้วันเข้าพรรษา เทศกาลเข้าพรรษาของประเทศเราครับของบ้านเรา ก็ ถ้าเกิดเปิดดูคลิปนี้อยากได้รถรถคันนี้ถือว่าผ่านครับ แอดเช็คแล้วก็ทดสอบเรียบร้อยแล้ว ถือว่าผ่านครับกำลังดันมีครับ เมื่อกี้ดันแค่เกียร์หนึ่งเบาๆครับ โอเคครับผมอยากได้ติดต่อมาตามเบอร์โทรนะครับผมหรือจะให้ส่งแบบไหนเก็บปลายทางหรืออะไรครับ คือ เราจัดให้ได้หมดครับ ขอเพียง ลูกค้าทักมาครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ วันนี้มานานหน่อยนะครับ สวัสดีครับ